การส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย
Si no, te voy a romper los dientes. Pásame la maldita manguera, si no te voy a hacer tu lío aquí mismo. ¿Qué fue? Pasa la manguera. Pasa la manguera. Pasa la manguera. Si no.
พัฒนาการทางด้านร่างกายสำหรับเด็กปฐมวัย คือการเจริญเติบโตทางด้านต่างๆของร่างกาย และการพัฒนาทักษะทางกายภาพ ให้มีความสามารถในการเคลื่อนไหว การรักษาความสมดุลของร่างกาย การควบคุมการทรงตัว รวมถึงการประสานสัมพันธ์ของร่างกาย ให้ทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างสัมพันธ์กัน เด็กทุกคนมีศักยภาพที่สามารถพัฒนาได้อย่างเต็มที่ หากได้รับการช่วยเหลือที่ถูกต้อง เหมาะสมตั้งแต่แรกพบและต่อเนื่อง กล้ามเนื้อเล็ก เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาส่งเสริมความสามารถในการควบคุมการทำงาน การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อมือและตา เช่น ขยำ นวด คลึง ปั้นดินน้ำมัน การต่อบล็อกไม้ การใช้กล้ามเนื้อมือในการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ รวมถึงการใช้กล้ามเนื้อมือในการหยิบ จับ สิ่งของต่างๆ การต่อภาพจิ๊กซอว์ และการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการวางรากฐานในการใช้มือที่ถนัด เพื่อเตรียมความพร้อมในการเขียนต่อไป พัฒนาการกล้ามเนื้อใหญ่ เป็นการใช้กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว แขน ขา รวมไปถึงความสัมพันธ์กันของอวัยวะต่างๆ ทักษะนี้เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันทั้งหมด หรือส่วนหนึ่งของร่างกาย เช่น การคลาน การเดินพื้นราบ และทางต่างระดับ การกระโดด การปั่นจักรยานทรงตัว เพื่อสร้างสมดุลให้กับร่างกาย ให้มีความแข็งแรง มีความทะมัดทะแมง มีความไวในการเปลี่ยนท่าทาง มีทักษะที่ดีในการเล่นกีฬาและอื่นๆ ที่จะเป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะช่วยในพัฒนาการของผู้เรียน ทั้งทางร่างกายและสติปัญญา กล้ามเนื้อมัดใหญ่นั้น เปรียบเสมือนรากฐานสำคัญของระบบการเรียนรู้ทั้งหมด เพราะหากพื้นฐานทางร่างกายไม่แข็งแรง ก็ยากที่ระบบการเรียนรู้ของร่างกายในส่วนต่างๆ จะทำงานได้เต็มที่ หากทักษะทางด้านใดด้านหนึ่ง ถูกพัฒนาข้ามขั้นตอน หรือพัฒนาได้อย่างไม่สมบูรณ์ อาจจะทำให้การพัฒนาโครงสร้างทักษะของร่างกายทางด้านอื่น ทำงานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ และอาจส่งผลกระทบต่อการพัฒนาทักษะในระดับที่สูงขึ้นไปอีกด้วย การพัฒนาด้านร่างกายช่วยให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น ซึ่งการทำกิจกรรมไม่จำเป็นต้องทำที่บ้านเท่านั้น แต่ผู้ปกครองอาจจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมวันหยุดนอกบ้านได้ เพราะการเรียนรู้นอกบ้านเปรียบเสมือนห้องเรียนที่กว้างใหญ่ ให้พวกเขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆรอบตัวมากมาย ช่วยให้เด็กเกิดการเรียนรู้จากการสังเกต การปรับตัวอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น และยังสร้างความทรงจำดีๆ ครูเชื่อว่าผู้เรียนทุกคนสามารถพัฒนาได้เต็มศักยภาพหากได้รับการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง